ยนออนไลน์ถ้ายังไม่พร้อมก็หยุดพักไปสักเทอมก็ได้ไม่มีใครว่ามึงหรอกไอ้เหี้ยค่าเทอมก็จ่ายเต็มอัตราไม่มีลดให้สักบาททั้งๆที่เรียนอยู่บ้านค่าไฟก็บ้านกูอินเทอร์เน็ตพ่อแม่ก็ต้องจ่ายตูมึงคิดโครงการมาเยอะแยะหีแตก for you เนี่ยอะมีโครงการค่าเทอมคนละครึ่งกับผู้ปกครองไหมกูครึ่งมึงครึ่งอย่างเงี้ยเอาไหมฮะไอ้สัตว์ถามจริงๆใครเป็นคนคิดเรื่องการเรียนออนไลน์ทำไมไม่สนับสนุนที่แบบว่าแจกแท็บลงแท็บเล็ตให้นักเรียนนักศึกษาบ้างไอ้เหี้ยต้องมาเป็นภาระผู้ปกครองอีกโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ที่หลับที่นอนเพราะฉะนั้นอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ที่เรียนเหมือนกันบางบ้านเนี่ยจะแดกเขายังไม่มีเลยเขาจะเอาปัญญาไหนมาซื้อโทรศัพท์เติมอินเทอร์เน็ตให้ลูกเพื่อมาเรียนเรียนในห้องเรียนเนี่ยว่าโง่แล้วเรียนออนไลน์เนี่ยยิ่งโง่กว่าถ้าระบบการศึกษาดีจะมีโรงเรียนกวดวิชาไปทำเหี้ยอะไรปกติเรียนในห้องเนี่ยก็ไม่ได้พูดอยู่แล้วแต่เรียนออนไลน์มา3 ชั่วโมงเนี่ยพูดได้อยู่คำเดียวมาครับมาค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำงานหรือเปล่าสุดท้ายก็ต้องทิ้งเด็กไว้กับคนแก่ที่บ้านหรือเปล่าแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีคนแก่คอยดูลูกให้พ่อแม่ก็ต้องหยุดงานไปหนึ่งคนขาดรายได้ไปหนึ่งรายได้บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อลูกแถมยังต้องมาเรียนออนไลน์อีกแล้วเอาไหนจ่ายพวกนี้ล่ะครับพวกมึงไม่จนก็พูดง่ายสิไอ้สัสคนจนเนี่ยเขาหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเขาไม่ได้มีเวลามาว่างมากเหี้ยอะไรขนาดนั้นหรอกเลิกเถอะเรียนออนไลน์อ่ะจริงๆเชื่อกูเถอะเนี่ยเด็ก drop ไปหนึ่งเทอมเนี่ยผู้ปกครองก็ยังโอเคแถมยังไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเนี่ย save ให้พ่อแม่เขาจริงๆแต่ใช้ความคิดไดโนเสาร์ล้านปีของมึงเนี่ยเพื่อมายัดเยียดให้คนอื่นมึงไม่จุดศูนย์กลางของจักรวาลและโลกไม่ได้หมุนรอบตัวมึง